นี่จะพามา ดูว่าใส่ตะกร้ายังไงนะครับ ก่อนอื่นเราก็ไปหาเหล็กรูมาก่อนนะครับ มาหาที่ยึดน็อต ทำ แต่ตอนทำนี่มันยากนะครับ พอดีมันต้องดัดต้องอะไรอีก กะเราต้องกะให้ตรง ไฟเบอร์ตัวนี้นะครับ อันนี้ผมก็ใช้เป็นน็อตเบอร์ 12 นะครับ ตะกร้าเราก็ซื้อของเวฟมาใส่ได้นะครับ ใช้บน2ล่าง1นี่นะครับ มันก็ดูไม่ค่อยสวยหรอกครับ แต่ผมไม่มีรถให้นะครับ แต่ต้องรอจังหวะครับ ที่เวลาพี่ผมมาแล้วมันว่างผมจะเอาตัวนี้ไปใส่ให้ดูเลยครับ ว่าการติดตั้งแบบไหน ตอนนี้เอาตัวอย่างไปดูก่อนครับ นี่เรา ก็เล็งนะครับ เจาะให้ตรง แต่รูที่ผมเจาะนะครับ มันไม่ค่อยสวยนะครับ พอดีเราใช้ ลูกหนูปั่นเอา มันก็เลยเบี้ยว แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ พอดีถ้าเราใส่ตะกร้าไปแล้ว มันก็จะบังพอดีครับ เดี๋ยวรออีกคลิปนึงนะครับ ผมจะเอาตัวนี้ไปใส่ให้ดู เป็นตัวอย่างนะครับ แต่อันนี้ผมก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ถ้าใครอยากได้ผมก็ ส่งไปให้ได้ครับ ไม่ได้คิดตังอะไร ว่า พี่มันก็ไม่ได้ใช้แล้วครับ